ดีใจจังเลยจะได้ไปเดินเล่นแล้ว Go walking, go walking. ดีใจที่สุดเลย หาเชือกผูกคอเร็วๆแน่ ข้อยอยากไปแฮงแล้ว เร็วๆ บ่มีไผตามทางเลย มีแต่ผีห้อยตุงหลูตองแลงอยู่นี่แหละ เป็นตาย้าน
วันนี้พาน้องหมาออกมาเดินเล่นตอนกลางคืนค่ะ ตอนนี้ 2 ทุ่มค่ะ ไม่มีใครเลยบนถนนค่ะ พามาดูวิวข้างทางในหมู่บ้านในอเมริกาค่ะ เจอห่านป่าเยอะเลยค่ะ เล่นน้ำอยู่เลย ไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ มาบางวันก็จะมีห่านป่า บางวันก็ไม่มีค่ะ ว่าเขาอยู่ตามธรรมชาติ แล้วแต่วัน บางวันเขาก็ไปนอนที่อื่น บางวันเขาก็จะมานอนที่นี่ค่ะ วันนี้คืนเดือนมืดเลยมองไม่ค่อยเห็นค่ะ ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยชัดเลยค่ะ
วิ่ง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 รีบกลับบ้าน เหนื่อยแล้ว โอ้ย หมดแรงแล้ว ข้อยหมดแฮงแล้ว ปานใดสิฮอดเฮือนน้อ ขอบคุณที่กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ